0.3 อาหารกระป๋องคนกิน 0.12 อาหารกระป๋องสัตว์กิน 1.52 มีไหมอาหารกระป๋องสัตว์กิน แมวไง แมวอาหารตามคือตามที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเดียวบ้านเราเยอะนะบ้านเราก๊อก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 แล้วก็หมาก็มากินนะตามประเทศต้องเป็นอาหารกระป๋องแล้วต้องผ่านนะฮะผ่านการรับรองว่าสัตว์กินแล้วไม่เป็นไรนะครับเพราะนั้นได้ชดเชย 0.53% นะครับผลไม้กระป๋อง 0.14 กาแฟกระป๋อง 0.06 ยาชูกำลังพวกกระป๋องเช่นกระทิงแดง F150 0.30 สินค้าเหล่านี้เมื่อส่งออกได้เงินชดเชยเป็นเปอร์เซ็นต์ตามมูลค่า FOB และเงินที่ให้มาไม่ให้เป็นเงินสดนะครับให้เป็นบัตรภาษี บัตรภาษีนี้ชำระเงินได้ที่3กรมชำระที่กรมสรรพากรก็ได้กรมศุลกากรก็ได้และกรมสรรพสามิตได้ บัตรภาษีนี้ถ้าท่านมีเยอะสามารถโอนสิทธิ์การรับบัตรภาษีได้ อันนี้ก็คือเงินชดเชยเรียกว่ามุมน้ำเงินนะครับดังนั้นสินค้าที่เอาเข้ามา ถ้าเกิดท่านไม่สามารถใช้สิทธิ์ใดๆได้เลย ใช้19จุดก็ไม่ได้ใช้ BOI ก็ไม่ได้ใช้ ACFTA ไม่ได้ท่านต้องชำระภาษีกลับไปตามปกติในกรณีท่านสามารถขอเงินชดเชยได้ แต่เงินชดเชยนี้มันจะค่อยๆหมดไปแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกุ้งแช่แข็งนะครับ 6% กว่าเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่เอง เดี๋ยวนี้เหลือ 0.12 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านส่งออกล็อตใหญ่ๆอย่างเช่นเบทาโกรนะครับมาด้วยนะครับส่งออกล็อตใหญ่ๆนี่นะครับล็อตหนึ่งประมาณสัก10 ล้านท่านสามารถได้เงินชดเชยดีตั้งเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิทธิประโยชน์ภาษีอากรที่เกิดขึ้นในประเทศเอาละครับเมื่อเป็นเช่นนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเราส่งออกอาหาร เราใช้สิทธิประโยชน์ยังไง และถ้าเรานำเข้าอาหารเราใช้สิทธิประโยชน์ภาษีอากรยังไง เฉพาะอาหารนะครับดังนั้นโดยสรุปนะครับ นี่คือมูลค่าพูดถึงบัตรภาษีต่อนะครับมูลค่า FOB ต่ำสุดจะต้องขอชดเชย ใน1ใบขนนั้นมูลค่าที่ขอชดเชยอย่างน้อยต้อง 500,000 บาท FOB ต้อง 500,000 นะครับแล้วก็รวมกันได้ไม่เกิน10ใบขนนะครับ แล้วก็บัตรภาษีมีอายุ3ปีต่ออายุได้1ครั้งครั้งละ3ปีแต่รวมกันแล้วไม่เกิน6ปี นะฮะแล้วก็บัตรภาษีนี้นั้นโอนสิทธิ์การรับบัตรได้ โอนสิทธิ์รับบัตรได้นะครับอย่างเช่นว่าเรามีบัตรแล้วเราไม่อยากได้ เราก็โอนสิทธิ์คนรับบัตรให้กับคนอื่นได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ภาษีอากรที่เกิดจากเงินชดเชยนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวตอนหลังจากที่อาจารย์ดร.เพชรพูดจบ